สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ปัตตภีไร้พ่ายตอนนี้สนุกมากๆค่ะ แล้วในส่วนของเวอร์ชันละครนะคะ ก็มีจุดดีๆที่เพิ่มเข้ามาในบทละครเยอะเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คุณ จิวรูเฟยเซียงก็มาเป็นหนึ่งในทีมของผู้ที่เขียนบทละครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นถึงความเท่ๆของเทพบรรพกาล ซึ่งคุณจิวลู่เฟยเซียงนั้นเป็นอีกท่านหนึ่งที่ชอบเขียนแนวนิยายเซียนเซียนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วในเรื่องนะคะ ในส่วนของละครนั้นยังได้มีการอธิบายนะคะ เรื่องราวเส้นลายเรื่องที่เป็นของมหาเทพชิงเย่ด้วยนะคะ คือมหาเทพท่านนี้หลายๆท่านอาจจะงงค่ะ ประมาณว่าตอนนี้สิงจือนั้นมีอำนาจที่แบบสูงสุดมีพลังสูงสุดของมหาเทพยังคงอยู่นะคะเพื่อนๆ ส่วนชิงเย่นั้นที่หวานยังเรียกท่านว่ามหาเทพเนี่ยก็เพราะว่าคือโดยปกติแล้วพอเทพนั้นมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการแบบดวงจิตแตกสลายอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ บางส่วนก็มาลงจุติไปแบบเวียนว่ายตายเกิดแค่ส่วนหนึ่งของเทพเจ้าเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมามีตัวตนได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น บางทีเศษเสี้ยวจิตหรือว่าวิญญาณของท่านที่อยู่ตามต้นไม้ ตามหินตามภูเขาอะไรเงี้ย พอเวลาผ่านไปนะคะ หลายๆร้อยปีขึ้นมา ก็สามารถจะแบบกลายเป็นแบบร่างอะไรขึ้นมาได้แบบนี้ คือมันเป็นส่วนหนึ่ง ของความเป็นเทพอะไรเงี้ยค่ะ เทพบรรพกาลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสามารถจะกลับมาได้อีกเพียงแต่ว่าความทรงจำจะมีไหมอะไรจะมีไหมด่านเคาะต้องเป็นอย่างไร ในการที่จะกลับมาได้อย่างสมบูรณ์นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่ท่านชิงเย่เนี่ยก็คือเป็นอดีตนะคะ อดีตมหาเทพซึ่งมีพลังแบบเหลือเฟือเช่นเดียวกันกับท่านมหาเทพสิงจือเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทีนี้ด้วยความรักนะคะ ก็เลยทำให้ได้ใช้พลังไปในทางที่ผิดก็เลยต้องถูกกฎของสวรรค์ลงโทษ ก็เรียกได้ว่าถูกสวรรค์ทอดทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแยกไปอีก episode หนึ่งกับเรื่องของท่านมหาเทพชิงเย่นะคะ ทีนี้ใน episode นี้นะคะ หวานอยากจะพูดถึงในเส้นลายนะคะของเรื่องที่เป็นบทละครเนี่ยได้นำเอาส่วนต่างๆเลยนะคะของท่านมหาเทพชิงเย่เนี่ยมาค่ะ มาร่วมนะคะ เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ของท่านอ๋องปีซางของพวกเรากับท่านมหาเทพสิงจือด้วยค่ะอ่ะเส้นทางที่1เลยนะคะ นั่นก็คือในสมัยที่ สิงจือนั้นลงไปเป็นมนุษย์นะคะ ก็คือเป็นสิงอิ่นแล้วก็ได้พบกับทางด้านของอ๋องปีซางซึ่งเป็นไก่ไร้ขนนะคะ ที่ลงไปที่แบบบาดเจ็บแล้วก็ลงไปอยู่ที่โลกมนุษย์นะคะ ซึ่งเรื่องราวนั้นนะคะก็คือ ท่านมหาเทพชิงเย่ในอดีตเนี่ยก็ลงมาเป็นไอ้นี่แล้วคือต้องมาเข้าสู่การเวียนว่ายตายเกิดนะคะก็มาเป็นกู้เฉิงจินนั่นเองค่ะซึ่งกู้เฉิงจินนั้นก็ได้มาพบกับสิงอินแล้วก็ทางด้านนางเอกของพวกเราด้วยใช่ไหมคะแล้วส่วนตัวละครกู้เฉิงจินนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าไม่มีกู้เฉิงจินนะคะถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้จะทำให้สิงอินกับทางเสินหลีของพวกเรานั้นก็แยกกันไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นนางรู้ว่ากำลังวังชากลับคืนมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะโบกมือ bye bye นะคะไปจากท่านสิงอินของพวกเรามนุษย์ขี้โลกผู้นี้นะคะทีนี้ค่ะก็ด้วยความที่ต้องการจะนางเอกต้องการจะหาที่พักพิงที่ดีนะคะก็เป็นทั้งผู้ที่มีอำนาจแล้วก็มีกำลังทหารที่จะคอยแบบปกป้องคุ้มครองภัยให้กับผู้ชายอันเป็นที่รักของนางนั้นคือมนุษย์ขี้โลกสิงอินอะไรเงี้ยก็เลยจะต้องเอาไปฝากไว้กับทางกู้เฉิงจินนั่นเองนะคะก็ณจุดนี้ก็ทำให้ทางด้านพระเอกกับนางเอกของพวกเราในโลกมนุษย์ได้ใช้เวลาร่วมกันยาวมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวของสิงอินแล้วก็ ไก่นะ <laughs> อ๋องไก่ของพวกเราค่ะก็เป็นการสะท้อนถึงคุณลักษณะความรักแล้วก็ความทั้งรักทั้งเกลียดแล้วก็ความที่แบบจะต้องไปอ่ะ ทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นโดนตามอยู่ตลอดนะคะนี่การกระทำนะคะของกู้เฉิงจินนั้นนะคะก็คือปล่อยให้เสี่ยวเหอซึ่งเป็นภูตนะคะภูตดอกบัวนั้นต้องตายไปเพื่อที่จะแบบให้ภรรยาฮูหยินของตัวเองนั้นนะคะได้ฟื้นคืนขึ้นมาซึ่งการกระทำณจุดนี้นะคะอ๋องปี้ซางนางเอกของพวกเรานั้นคือไม่ชอบแบบไม่ชอบมากๆเพราะว่าตอนแรกไม่เข้าใจไงนางเอกของพวกเรานะคะอ๋องปี้ซางนั้นถึงกับสรุปนะคะโดยพละการไปเลยว่าโอ้โห กู้เฉิงจินนั้นไม่ได้มีความรู้สึกไม่ได้มีความสงสารไม่ได้มีความห่วงใยเสี่ยวเหอเลยนะคะอันนี้เป็นความคิดที่อยู่ ในความคิดของนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะแล้วก็นางก็ลุ้นให้เสี่ยวเหอนั้นแบบอย่านะอย่าต้องไปตายเพื่อผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยอย่าแบบไปรักจนกระทั่งเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อผู้ชายคนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเสี่ยวเหอนั้นก็รักมากๆนะคะก็เลยอาจเสียสละความเป็นเนี่ยแหละเป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงมานะคะก็ยอมตายไปเพื่อให้ภรรยาฮูหยินน่ะของกู้เฉิงจินนั้นได้ขึ้นมานั่นเองนะคะนางเอกของพวกเรานะคะในช่วงแรกๆเลยเนี่ยแข็งโป๊กเลยค่ะก็คือนิสัยของท่านอ๋องปี้ซางนะคะไม่มีช่องว่างใดๆสำหรับการประนีประนอมนะคะ ในส่วนที่แบบที่นางมองเหตุการณ์นี้เข้าไปค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่นางเอกของพวกเรานะคะจำเอาไว้ในใจค่ะต่อมานะคะเนื้อหาในส่วนที่2นั้นนะคะละครได้ทำตอนจบ ของชีวิตของกู้เฉิงจินด้วยนะคะ อันนี้ก็มีคนเล่าให้นางเอกของพวกเราฟังนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นะคะมันก็เกิดตอนที่ว่านางเอกของพวกเรานั้นจะต้องออกไปตามหานะคะเซียนฟู่หลง ทีนี้ก่อนที่จะไปตรงไปหาเซียนฟู่หลงเนี่ยนางก็ได้แวะไปที่โลกมนุษย์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปสถานที่เดิมไปที่กระต๊อบไปที่บ้านหลังนั้นนะคะ ที่เคยอยู่กับสิงอิ่นมาก่อนในเวอร์ชั่นที่เป็นมนุษย์นั่นแหละค่ะ ซึ่งนางเอกของพวกเรานั้นมีความผูกพันมากๆเลยนะคะ แล้วก็นางเอกนั้นไม่สามารถจะลืมมันได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าในที่สุดแล้วก็พยายามบังคับตัวเองที่จะให้ลืมเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนางก็เลยพูดเป็นนัยๆประมาณว่าสิงอิ่นนั้นก็คือไม่สิงอิ่นนั้นไม่ได้อยู่ในใต้หล้าไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอดีตมันแค่เป็นความฝันของนางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะชื่อของสิงอิ่นนั้นก็ยังรวมอยู่ในเรื่องราวของผู้ เล่าเรื่องนะคะ ก็คือจากตอนจบของกู้เฉิงจินนั้นเขาก็ยอมรับการปฏิเสธของภรรยาของเขาค่ะ แล้วคือบ้านก็เต็มไปด้วยดอกบัวเลยนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าในโลกนี้มันก็มีความซับซ้อนอยู่นะคะ การดำรงอยู่ของสิงอิ่นนั้นไม่สามารถจะลบล้างไปจากใจได้นะคะ เหมือนกับที่กู้เฉิงจินนั้นก็มีความรักแล้วก็ความเสียใจต่อการจากไปการตายของเสี่ยวเหอนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความรักของอ๋องปี้ซางนั้นก็ไม่สามารถตัดสินได้จากการที่เทพสิงจือนั้นปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเขาเป็นสิงอิ่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นการกลับมาพบกันใหม่ในโลกมนุษย์ในเวลานี้นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นก็รวบรวมความกล้าค่ะ เพื่อใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายแล้วก็ชี้ให้เห็นโดยตรงเลยว่าสิงอิ่นน่ะก็ยังเป็นคนน่ะที่ลงมาบนโลกนี้แหละ ก็คือยังพยายามอยู่อ่ะนางเอกของพวกเรานะคะจะให้พระเอกคือสิงจือท่านเทพเนี่ยรับให้ได้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของนางเอกของพวกเราเช่นเดียวกัน ก็จะมีเรื่องราวของกู้เฉิงจินเป็นตัวกระตุ้นนะคะต่อมานะคะเส้นลายของเรื่องใน ละครจุดต่อมาก็คือการหักล้างชะตากรรมของชิงเย่นะคะ ก็เรื่องราวนะคะ ตอนนี้นางเอกนั้นมีความเชื่อว่าโชคชะตานั้นมักจะอยู่ในมือของตัวนางเอง นี่คือความเชื่อของนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วแม้ว่านะคะเขามักจะถูกผูกมัดด้วยโชคชะตาแบบไหนเนี่ย นางเอกนั้นก็พยายามที่จะตัดสินใจด้วยตัวของนางเองให้ได้ คือนางเอกมีความเชื่อว่านางสามารถจะเลือกเส้นทางของชีวิตนางได้นะคะ แล้วก็คำว่าโชคชะตานั้นไม่ควรจะนำมาใช้เป็นข้อแก้ตัวเมื่อได้เกิดความเสียใจขึ้นมา หรือว่าได้เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาค่ะ ทางด้านของเทพสิงจือนะคะ แล้วก็อ๋องปี้ซางนั้นก็มีความคิดที่แตกต่างกัน ในจุดนี้นะคะ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเทพสิงจือนั้นจะต้องเลือกค่ะระหว่างสวรรค์กับเลือกของนางเอกนะคะ เดี๋ยวก็รู้ คือมันส่งผลโดยตรงต่อเทพสิงจืออย่างลึกซึ้งอย่างแน่นอนนะคะ คือเทพสิงจือเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะในช่วงแรกเลยเขายังมีความแบบหน้ามึนอยู่อ่ะคือเขาจะไม่ยอมรับแต่เขานั้นก็ไม่ยอมจะไปไกลจากนางเอกของพวกเราเลยนะคะณจุดนี้มันก็ต้องทำให้เทพนะคะเทพองค์มึนเนี่ยองค์มึนสิงจือเนี่ยได้ทะลุผ่านขอบเขตแห่งความคิดนั้นไปนะคะณจุดนี้แหละค่ะการที่จะทะลุผ่านไปได้เนี่ยมันก็มาถึงเส้นลายส่วนที่4ก็คือสิงจือนั้นก็เล่าเรื่องราวของเพื่อนของเขาก็คือมหาเทพชิงเย่ในสมัยโบราณนะคะให้กับอ๋องปีซางนางเอกของพวกเรานั้นได้รู้เรื่องทั้งหมดค่ะกระบวนการนะคะที่ชิงเย่นั้นสูญเสียความเป็นมหาเทพหรือว่าเทพบรรพกาลของเขานั้นนะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นเข้าใจค่ะแล้วก็เกิดความยับยั้งชั่งใจละ ว่าไม่ควรจะไปกระตุ้นนะคะให้มหาเทพสิงจือนี่มารักนางเพราะว่าเขาก็มีกิจภาระที่จะต้องทำซึ่งมันเป็นกิจภาระที่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อสรรพชีวิตอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นเข้าใจอย่างแท้จริงว่าโอเคที่สิงจือนั้นมักจะต้องแบบหน้าดูมึงบึ้งดูเฉยชาเย็นชาอยู่ตลอดเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่สามารถจะมีอารมณ์ขึ้นมาได้นั่นเองค่ะเพราะว่าเวลาที่แบบเหล่าบรรดาเทพมีอารมณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยท้องฟ้าอะไรต่างๆเนาะระดับแบบเทพบรรพกาลมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะ <laughs> คลื่นลมอะไรเงี้ยกืดกืดกืดขึ้นมาค่ะจากนั้นเป็นต้นมานะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็ยอมรับละยอมรับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนาะกับสิงจือนั่นแหละแล้วก็นางเอกของพวกเราก็เริ่มเพลิดเพลินกับความเป็นคู่รักอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็คือเราไม่รู้หรอกว่าจะต้องมาพูดมาเรียกตัวของทั้งคู่ว่าอะไรนะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกความสัมพันธ์ว่าอะไรแต่ก็ไปไหนไปกันนะคะก็อย่างที่เราเห็นนะมีการไปเนี่ยแหละคือส่วนใหญ่แล้วพระเอกเราก็จะมึนๆตามนางเอกไปทุกที่ก็เหมือนกับทั้งคู่ก็ไปออกเดทกันโดยที่ ไม่จำเป็นต้องเรียกว่าเดทอะ <laughs> ไปงานโคมไฟด้วยกันนะคะแหมอยากกินโน่นกินนี่ให้สาวเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยคือไปไหนไปกันเนี่ยก็เรียกว่าไปเดทแล้วล่ะเพื่อนๆเพลิดเพลินไปนะคะเทพสิงจือนะคะเป็นคนที่แบบมีความรอบคอบมากๆนะเอาจริงแต่ก็เป็นมหาเทพที่เอาแต่ใจนะคะเพื่อนๆเห็นในตอนที่16ไหมล่ะเราก็เห็นแล้วนะคะว่าพระเอกของพวกเรานั้นก็ยืนกรานว่าโอเคต้องแจ้งเรื่องราวที่มันเป็นภัยเนี่ยณจุดเนี้ยที่มันมีควันพิษต่างๆขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยให้กับทางด้านดินแดนสวรรค์ได้รู้นะคะเพราะว่าเขานั้นก็รู้ว่าสถานการณ์นั้นมันมีความแพร่กระจายไปยิ่งใหญ่คือปัญหาน่ะมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเฉพาะแค่แดนวิญญาณจะมาทำอะไรแบบนี้แค่นางเอกนะคะอ๋องปี้ซังหรืออะไรเงี้ยจะมาทำเพื่อปกป้องอย่างเดียวผลประโยชน์ของ ของเหล่าบรรดาสามภพเนี่ยไม่ได้ค่ะณจุดนี้นะคะคือเทพสิงจือนั้นก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์แล้วก็เข้าใจเรื่องราวนะคะนอกจากนี้แล้วก็เขาก็ไม่อยากให้นางเอกของพวกเรานั้นต้องได้รับอันตรายเพียงแค่คนเดียวอะไรแบบนี้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของนางเอกของพวกเราคนเดียวทุกคนรวมทั้งแบบในสวรรค์ด้วยคือทุกคนอ่ะมันเป็นหน้าที่ของทุกคนเพราะฉะนั้นเซินหลีนะไม่จำเป็นต้องมารับไว้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะแต่ความเป็นแบบเทพไงมหาเทพไงพูดน้อยนะคะพวกนี้พูดน้อยเช่นเดียวกันค่ะก็บางครั้งก็จะทำให้อ๋องปีซางเซินหลีนางเอกของพวกเราก็มีความไม่เข้าใจแล้วก็มีอคตินะคะต่อพระเอกของพวกเราด้วยนะคะต่อมานะคะเนื้อหาในละครก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะมีฉากที่สิงจือนั้นได้อัญเชิญนะคะอัญเชิญเทพเจ้านะคะชิงเย่มาด้วยนะคะณจุดนี้ก็คือสิงจือนั้นก็ได้ถามชิงเย่เกี่ยวกับฟูเซิงด้วยแหละณจุดนี้นะคะทางชิงเย่เขาก็มีความกระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากไอ้เรียกว่าปีศาจก็ได้เนาะฟูเซิงนะแล้วก็รู้สึกถึงภัยคุกคามในเรื่องนี้นะคะซึ่งมันก็มีความเกี่ยวข้องกับโลกแห่งวิญญาณแล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวตนนะคะของตัวตนที่แท้จริงของนางเอกของพวกเราด้วยเพราะว่านางเอกเป็นลูกครึ่งอ่ะเพื่อนๆนี้ดังนั้นนะคะทางด้านสิงจือก็รีบร้อนคืออยากจะรู้มากๆเลยค่ะแม้ว่านะคะเขานั้นจะฝ่าฝืนกฎแห่งสวรรค์เพียงเล็กน้อยอะไรเงี้ยแม้ว่าเขานะคะมักจะบอกว่า คือยังไงดี คือยังไงคือเขาอะยินดีพระเอกของพวกเราเนี่ยเอาจริงเนาะก็เป็นตาเฒ่าเป็นเทพเฒ่าที่มีความดื้อรั้นเช่นเดียวกันถามว่าเขาสนกฎสวรรค์ไหมบางทีก็ไม่ได้สนนะก็ดูสิ่งที่เขาทำนะคะเราก็จะเห็นได้ว่า ก็ซิกแซกหาทางออกเช่นเดียวกันว่าจะมาลงโทษอะไรเขาประมาณนี้ค่ะ สำหรับสิงจือแล้วนะคะก็จะเลือกที่จะแบบขาข้างหนึ่งก็ก้าวไปแบบขัดกฎสวรรค์ขาอีกข้างหนึ่งก็ยังคงแบบ ก็ดำเนินตามกฎของสวรรค์ไปเพราะว่าเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาอย่างแบบเต็มที่เต็มกำลังนะคะก็คือจะปกป้องไอ้สรรพชีวิตเนี่ยแหละค่ะมันก็ยังมีหุ่นตุนอยู่ตลอดเวลานะคะทีนี้นะคะท่าน อดีตนะคะอดีตมหาเทพชิงเย่ที่ลงมายังโลกมนุษย์แล้วเนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือแบบเวียนว่ายตายเกิดมาหลายๆชาติเนาะเพื่อนๆก็จะมี สถิตนะคะจิตที่เป็นจิตวิญญาณของมหาเทพ ชิงเย่อยู่ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าท่านสิงจือของพวกเราสามารถจะเรียกมาคุยได้นะคะก็ถามว่ากี่ชีวิตแล้วนะคะถ้าในละครทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้เห็นถึง3ชีวิตที่หายไปของชิงเย่เนี่ยแหละค่ะตั้งแต่ที่เกิดเหตุตอนที่เขาเป็นมหาเทพแล้วนะคะก็มักจะมีแบบผู้หญิงเนี่ย2คนค่ะแล้วเขานั้นก็จะเป็นแบบตั้งแต่ชิงเย่มาแล้วจากนั้นก็เป็นกู้เฉิงจินก็มีผู้หญิงอีก2คนใช่ไหมคะก็มีเสี่ยวเหอกับฮูหยินของเขาแล้วมานะคะช่วงปัจจุบันเนี่ยค่ะก็เป็นชื่อไรหวานจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นชื่อที่3นะคะของท่านชิงเย่แต่ว่าก็เป็นคนคนเดียวกันที่แบบเกิดเกิดเกิดแล้วก็มีผู้หญิงอีก2คนซึ่งก็ตามมาเกิดตามมาเกิดนะคะแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเขานั้นมักจะเลือกคนแบบเลือกคนรักผิดอย่างบุคคลที่ถูกกำหนดไว้นะคะในชาติที่มาเป็นมนุษย์ชาติที่แล้วก็คือซือหลัวค่ะก็ณจุดนี้นะคะเขานั้นนะคะก็ไม่แบบยังไงดีอ่ะคือหลังจากที่เมียแบบนอนนิ่งสลบไปตอนที่รับลูกธนูแทนนะคะณจุดนี้ก็ทำให้แบบต้องมาเลี้ยงพูดไอ้ดอกบัวพูดเสี่ยวเหอเพื่อที่จะเอาตัวของวิญญาณนะคะเอามาชุบชีวิตของตัวซือหลัวนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะพอหลังจากที่เขาได้แบบ ได้ ซือหลัวกลับคืนมาแล้วนะคะจิตใจของเขาก็ยังคงเศร้าอยู่ดีนั่นเองนะคะเอาล่ะทีนี้มาอีกชีวิตหนึ่งก็คือจิงเหยียนเพื่อนๆจิงเหยียนนั้นนะคะก็คือผู้หญิงที่เขาช่วยจากไอพิษที่เป็นก๊าซพิษนั่นก็คือซือหลัวเห็นไหมก็ตามมาเกิดด้วยนะคะซึ่งเป็นฮูหยินเก่าของเขาตั้งแต่เมื่อแบบชีวิตที่แล้วแต่หลังจากนั้นก็มาด้วยนะคะ เสี่ยวเหอก็มาค่ะก็ตามกันมาอยู่นี่แหละ3คนนะคะไปไหนไปกันทุกชาติภพกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้รู้ได้ยังไงว่าเป็นเสี่ยวเหอเก่าก็ตรงที่ข้อมือนะคะมีรูปของดอกบัวขึ้นอยู่ ณจุดนี้ในชาติที่เป็นจินเหยียนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขานั้นรักอดีตเสี่ยวเหอนั่นเองนะคะคือรักเสี่ยวเหอคนที่มีรอยไอ้ดอกบัวเนี่ยแหละค่ะถามว่าสิ่งเนี้ยเกี่ยวข้องกับสิงจือไหมเกี่ยวแน่นอนค่ะเพราะว่าสิงจือนั้นนะคะ แอบใช้พลังเทพเจ้าของเขาเพื่อช่วยเพื่อนของเขาโกงค่ะคือให้เขาเกิดมาพร้อมกับผู้หญิงสองคนนี้ตลอดเวลานะ <laughs> อันนี้เป็นความโกงของสิงจือนะคะณจุดนี้คือไปไหนไปกันระหว่างสองสาวเนี่ยกับหนึ่งหนุ่มเนี่ยแหละนะคะซึ่งในความเป็นจริงก็บอกเป็นในนะคะว่าสิงจือนั้นจะถึงแม้ว่าเขาจะมีความทรงพลังแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมองผ่านทะลุทุกความลับของสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะดังนั้นแล้วนะคะการลงโทษของสวรรค์นั้นก็เป็นสิ่งที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนนะคะการทำอะไรก็ตามที่เป็นการฝืนกฎของสวรรค์แหกกฎก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะนี่ในช่วงชีวิตของจินเหยียนค่ะทางเลือกของชิงเย่ที่เขามีนะคะในนิยายต้นฉบับเนี่ยเขาเลือกอดีตเสี่ยวเหอนะคะ <laughs> เขาเลือกเสี่ยวเหอนะเพื่อนๆแล้วก็ ตัดความสัมพันธ์ตัดลักไปจากอดีตฮูหยินของเขาคนนั้นนะคะซึ่งณจุดนี้ก็น่าจะถูกใจพวกเราแหละจริงๆแล้วเพราะว่าพวกเราได้เห็นแค่มุมมองเดียวเท่านั้นคือในฉากที่เสี่ยวเหอนั้นนะคะมีความรักแล้วก็เทิดทูนทางด้านของชิงเย่ในทุกๆชาติมาตลอดเนาะส่วนในตัวละครที่เป็นอดีตภรรยาเก่านะคะอย่างสือลั่วอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ได้มีฉากที่ถ่ายทำให้เห็นว่านางรักนะคะจินเหยียนหรือว่า คือรักชิงเย่มากขนาดไหนนั่นเองก็คือมันไม่ได้มีฉากที่ถ่ายแบบนั้น มีแต่ฉากที่ถ่ายให้เห็นถึงความเสียสละของเสี่ยวเหอนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ แล้วก็การเชิญดวงวิญญาณนะคะของมหาเทพชิงเย่มานั้นก็เชิญมาแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นการขี้โกงนะคะของเทพสิงจือของพวกเราที่แบบรักเพื่อนมากนะคะ ก็แอบช่วยเพื่อนอะไรไว้ แต่ว่าการแอบช่วยเพื่อนก็จะแบบมันต้องเป็นความลับไงมันจะให้แบบสวรรค์จับเรดาร์ได้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เรื่องราวก็ยังคงสนุกอยู่นะคะ ทุกๆตอนเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเราดูละครกันต่อไปนะคะ กับปฐพีไร้พ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ